สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นาก็จะมาพาทุกๆคนทำน้ำซอสผัดนะคะ ที่สามารถผัดได้สารพัดเส้นเลยนะคะ สารพัดเส้นสารพัดอย่างเลยนะคะ หลายๆคนจะบอกว่าทำไมต้องทำซอสผัด เพราะว่านาเปิดร้านนะคะ ก็เลยต้องทำซอสผัดสำเร็จรูปไว้ เพราะว่าเวลาผัดลูกค้าสั่งออเดอร์มาเยอะๆเนี่ย นาก็จะต้องแบบรีบๆนะคะ ออเดอร์เยอะ เราก็ต้องรีบทำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมนะคะ อันนี้คือซอสหอยนางรม น้ำมันหอยของเรานั่นเองนะคะ นาจะใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวนาจะใช้อยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือ สี่ร้อย ก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสม สามถึงสี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วนี่คือซอสปรุงรสฝาเขียวนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะนาจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม หรือว่า สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ถูกแล้ว <laughs> ผิดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสามารถเพิ่มและลดได้นะคะ หนึ่งร้อย กรัม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือถ้าใครชอบหวานก็ตีไปได้เลย สองร้อย สองร้อย กรัมนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็ทำให้น้ำตาลละลายนะคะ บางคนจะใส่ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสนะคะ แต่ว่าสำหรับนาแล้วนาไม่ใส่ เพราะว่าในซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยนางรมอะ ซอสหอยนางรมอะ มันมีส่วนผสมของพวกนี้อยู่แล้วนะคะ พอคนส่วนผสมละลายให้เข้ากันแค่นี้เองค่ะ จบหรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ จะทำให้ร้อนหรือไม่ร้อนก็ได้นะคะ เก็บได้นานมากนะคะ ส่วนมากนาจะได้ใช้อยู่ประมาณ สาม วันนะก็ทำใหม่เพราะมันหมดนะคะ ทำข้าวผัดนะคะ นาแนะนำข้าวผัดให้ใส่หนึ่งกระบวย แล้วก็เติมด้วยซอสมะเขือเทศสักนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมความหวานนะคะ แล้วก็มันจะทำให้สีสันสวยงามด้วยนะคะ ส่วนผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ใส่ซอสผัดหนึ่งกระบวยนะคะ แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันพริกเผานะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ผัดอื่นๆก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองชิมดู แล้วก็เติมเค็มเติมหวานตามที่ชอบ แบบนี้ก็สามารถสบายๆได้แล้ว หรือว่าในน้ำซอสผัดเนี่ยสามารถที่จะใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วย เพื่อความหอมในซอสผัดนะคะนะหวังว่านะคะคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาในคลิปต่อไปนะคะ เอาบรรยากาศในร้านให้ดูนิดนึงนะคะ